สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณใจพามาร้องเพลงมาฟังเพลงคุณใจกันนะคะ บางเพลงเนี่ยอาจจะไม่มีใน YouTube ด้วยนะคะคุณใจเสียงอาจจะไม่ไพเราะนะคะ แต่ว่าคุณแม่สามารถนำเพลงของคุณใจไปร้องให้ลูกฟังได้นะคะ เนอร์เซอรี่เริ่มเปิดนะคะ บางทีเด็กๆกลับบ้านไป ก็ร้องเพลงคุณแม่ฟังแม่ก็เลยงงว่าเอ๊ะร้องอะไรนะคะ ไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่มีใน YouTube ด้วยในบางเพลงนะคะ คุณใจเน้นเสมอนะว่าการทำกิจกรรมก่อนการทำกิจกรรมให้ลูกเนี่ยเอ่อต้องมีการกระตุ้น จริงๆเราการกระตุ้นตั้งแต่เด็กสองเดือนหนึ่งเดือนก็เริ่มแล้วนะคะ เราจับลูกอุ้มลูกไปนะด้วยความอ่อนโยนเสร็จเราบอกว่าอาบน้ำกันนะลูก ไปดื่มนมกันนะลูก คือสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะพูดกับลูกก่อนทุกครั้งนะคะ อพออายุห้าเดือนแล้วเริ่มทานข้าวแล้วมัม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 เป็นการกระตุ้นให้ลูกนะคะทานผลไม้กันลูกนี่คือมะละกอนะคะ เอาจะตัดเล็บให้ลูกมาตัดเล็บนะลูกนะเดี๋ยวคุณแม่ตัดเล็บวิธีการตัดเล็บครูใจจะสอนให้ภายหลังนะคะโอ้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นความรู้ที่ ยังไม่เคยถ่ายทอดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มฟังเพลงครูใจดีกว่านะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปร้องเองที่บ้านนะคะสนุกสนานก่อนทำกิจกรรมต่างๆให้กับลูกนะคะเช่นก่อนกินอาหาร ก่อนกินอาหารก็ต้องร้องเพลงก่อนสิเนาะอ่ากระตุ้นนะคะก่อนกินอาหารเราต้องล้างมือเลื่อนมาเปื้อนเปลือก เราต้องล้างมือออกจากห้องน้ำเราต้องล้างมือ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 ให้สะอาดเอ่ย ล้างมือเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็จะเรียนรู้เลยค่ะว่าทุกครั้งที่ก่อนทานอาหารเขาจะล้างมือนะคะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงกินผักอยากให้ลูกกินผักร้องเพลงนี้เลยค่ะ กระตุ้นบอกประโยชน์จน ทำทุกวันนะคะได้อย่างน้อยๆคือยี่สิบเอ็ดวันนะคะจะเป็นทุกอย่างเป็นนิสัยทันทีนะคะ ร้องเพลงนี้เลยค่ะกินผักกันเถอะเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลีเห็นไหมฮะ ชวนมาทานผักแล้วตั้งคำถามลูกว่า ผักทั้งหมดมีกี่ชนิดเอ่ยนะคะเด็กๆก็สนุกทานผักเอ๊ะนี่วันนี้คุณแม่ทำผักอะไรนะคะให้สนุกกับจานอาหารนั้นด้วยนะคะ เอ่อต่อไปกูใจลืมข้ามไปเพลงหนึ่งนะคะเมื่อกี้ก่อนกินอาหารแล้วจริงๆต้องตื่นแต่เช้านะคะกูจะขออนุญาตกลับไปอีกเพลงหนึ่งนะคะ เพลงแปรงฟันที่สำคัญมากนะคะพอมีฟันแล้วต้องแปรงฟันนะคะ เรามาแปรงฟันกันค่ะ เด็กๆมาแปรงฟันกันค่ะ อ่าชวนลูกๆแปรงฟันนะคะ ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม แปรงฟันยังถูกวิธี ดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันยังถูกวิธี ดูสิต้องแปรงขึ้นลง เห็นไหมคะ กินผักไปแล้ว ร้องเพลงแปรงฟันไปแล้ว ล้างมือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เรากินอิ่มแล้ว เรามาสร้าง เริ่มเรียนนิดหน่อยให้กับลูกนะคะ ส่วนต่างของร่างกายก่อนแล้วกัน ให้เด็กได้รู้นะคะ คุณพ่อไม่ต้องจับไปด้วยนะ เช่นพูดอะไรสิ่งไหนก็จับสิ่งนั้นให้ลูก แล้วก็ทำท่าเต้นสนุกสนานกับลูกไปด้วยนะคะ นี่คือหัวของฉัน มีผมและใบหน้า มีหู มีตา คิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มที่ส่องเชิดฉัน นี่จมูกของฉัน คมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอ ต่อมาคือไหล่ ถัดลงไป คือแขนทั้งสอง นี่ลำตัวเอวสะโพกเป็นรองและนี่ขา ทั้งสอง ของฉันเอ่ย นี่ส่งตังเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นเพลง ตัวเลขบ้างนะคะ เลขหนึ่งมาถึงก่อน เลขสองรองลงไป สามสี่ดีใจ ชื่นฤทัย เหลือเกิน ห้าหกไม่ต้องตกใจ ห้าหกไม่ต้องตกใจ เจ็ดแปดเก้ารีบมาเร็วไว ตัวสุดท้ายนั่นคือเลขสิบอ่า เห็นไหมสนุกแล้วสินะคะ ทีนี้เดินออกจากบ้านละ ชวนลูกไปจากบ้านใช่ไหมคะ เดิน ให้ลูกเดินนะคะ จะได้เรียนรู้นะคะ การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยนะคะ เดิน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  เด็กๆเดินเพลินเดินเดินเดินไป เห็นไหม ร้องซ้ำอย่างนี้ตอนเดินสนุกสนานไปด้วยนะคะ ต่อไปเดินไปก็เห็นนกด้วย เอ้าจับทุกอย่างมาเป็นเพลงให้หมดเลยค่ะ นกเขามาบินข้างเขาไม่ใช่ของเราได้แต่แลมอง ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้ขานรับจุกครูจุกครู เห็นไหม ได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะกลับบ้าน ไปดูนาฬิกาแล้วรู้สึกเดินเยอะเลยใช่ไหมคะนาฬิกามาร้องเพลงนาฬิกากันดีกว่าลูก นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที เข็มสั้นชี้บอกชั่วโมงเข็มยาวก็คง บอกนาที เสียงนาฬิกา ตรึงตรึงตรึง ลูกจะพูดคำสุดท้ายถ้าพูดยังพูดไม่ได้นะแตรงแตรงแตรงได้เห็นไหมคะ เข้าบ้านแล้วค่ะอาบน้ำนะคะ อาบน้ำกันดีกว่าค่ะ อาบน้ำสู่ซา ล้างหน้าล้างตาฟอกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อใคร ราดน้ำให้ทั่วเสร็จแล้วเช็ด ตัว อย่าได้คุณมัวสุขกายสบายใจ เห็นไหมคะ ต่อไปเข้านอนสิคะ เข้านอนแล้วนะคะต้องสร้างบรรยากาศให้ลูกนอน ปิดไฟ ให้สนิท ไม่มีเสียงกระตุ้นรบเร้าให้ลูกนะคะจากนั้นก็ร้องเพลงเบาๆมือไปสัมผัสที่หน้าผากกับลูก ร้องเพลงก่อนนอนอาจจะใช้ความนุ่มนวลนิดนึงนะคะ อาจจะใช้เพลงไหนก็ได้นะคะแต่กูจะขอลองใช้เพลงนี้นะคะ นอนเถิดน้องจ้า ได้เวลานอนพักผ่อน เด็ก ต้องนอน พักผ่อน ร่างกาย หลับ ให้เต็มตื่นจะสดชื่น แจ่มใสทั้งจิตใจก็เบิกบาน ในบางครั้งอาจจะไม่ร้องเป็นเพลงก็ได้นะคะแค่เสียงเอื้อนในลำคอของเรานะคะบางทีเราเหนื่อยแล้วล้าแล้วแต่ก็อยากจะให้ลูกนะคะแค่เสียงเอื้อในลำคอของเราลูกก็หลับได้นะกูจะใช้เสียงเอื้อแบบ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลูกก็หลับทุกคนนะคะ หลับอย่างนี้เลย นะคะ เดี๋ยวก็จะมีเพลงอีกเยอะเลยนะคะ ที่จะอาจจะต้อง อ่า ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะร้องเรื่อยๆนะคะ ฝากกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ถ้าสนใจยังไงได้เดี๋ยวกูจะมีเพลงเป็นร้อยเลยล่ะค่ะ ที่กูจะเปิดเนอร์เซอรี่มา ยี่สิบ ปีนี่คือเพลงเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะเผยแพร่ออกไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ